ครับวันนี้ จะพามาดูวิธีการ ชำกิ่งผักหวานป่า ใช้วิธี ชำแบบ ควบแน่นครับ ดินที่เราใช้ครับ ก็เป็นดินธรรมดา ขุดจากไร่มันเรามา ใส่น้ำ ไม่ต้องให้แฉะเอาให้ชุ่มพอ ปั้นได้อย่างนี้ ใส่แก้วลงไปเลยครับแก้วน้ำ ธรรมดาเราซื้อ น้ำเข้ามาแล้วก็ เราก็เก็บแก้วไว้ก็มา ทำเป็นที่ชำของเราที่อัดควบแน่นครับ กดครับใส่แก้วลงไปแล้วก็ กดเขาให้แน่นนะ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่ผมก็ทำไปสามแก้วแล้วครับ ส่วนนี้จะเป็นกิ่ง กิ่งผักหวานป่า ที่ได้เนี่ยจากข้างบนเนี่ยเนี่ย โน้มกิ่งเข้ามา หักครับ กิ่งเขาหักเสียดายไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยจะมาทดลองชำดู ชำโดยวิธีการควบแน่น ครับ โดยการนี้เลยครับเสียบลงไปเลย เสียบแล้ว กดให้แน่นฮะ แก้วผมมีน้อยฮะ ต้องใส่สองกิ่งครับกดลงไปสักประมาณ ครับ สองสองข้อมือแล้วครับ กดครับกดให้แน่นเลย ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ตัวนี้ เหลือเยอะครับผมจะใส่ สามกิ่งนะครับ กดลงไปให้แน่นนะครับ ครับ แล้วก็กดให้แน่น กิ่งที่สาม ครับเรียบร้อยครับ ก็นี่ครับถุง ถุงที่ใช้เอานี่ก่อนก็ได้ อันนี้ก่อน กดครับกดให้แน่น กดให้แน่น เรียบร้อยครับแค่นี้ ถุงเราก็ใช้ถุงนะครับสวม มันจะยากสักหน่อยครับสวม ยากจริงครับ เอาถุงเล็กดีกว่านะครับเอาถุงนี้ จะง่ายกว่า ครับสวมลงไป แล้วก็นี่ครับ สวมให้ได้แบบนี้แล้ว ใช้ยางรัดเนี่ยฮะ ใช้ยางรัดไว้ นี่ผมทำไปแล้วส่วนหนึ่งนะ ใช้ยางรัดไว้ไม่ให้อากาศถ่ายเทนะครับ น้ำเราก็ไม่ต้องลดครับ เพราะนี้ครับเกิดเป็นไอแล้ว ใช้วิธีควบแน่น เราไม่ต้องลดน้ำครับ ครับก็เอากันสั้นๆดูว่าจะรอดไหม เดี๋ยวคอยดูผลงาน นะ ครับนี้ เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวถ้ายังไง คอยดูกันอีกทีว่าเขาจะรอดไหม